อุ้ยหนาว พากันขนงัวออก เช้ามื้อฝนตก ตาลิโตน เพิ่นก็ยัง เลือกซื้อเลือกหาอยู่เดะค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ มื้อนี้ เช้าที่สิบห้าตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อ่า อยู่ตลาดหนองกุงหรือตลาดนัดชมภูบุตร อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาค่ะ เป็นเช้าที่ฝนตกนะคะ มื้อคืนก็บ่ตกเดะ มาตกมื้อเช้านี่ล่ะ
ไปถามหาคนนี้ประกันบ้านนั้นเนี่ยมันก็บ่หนา ที่นี่เขาฟ้อง ประกันแล้วหัวไป ฟ้องบอกชักหัวมา ตัวเดียวว่าต้องยึดหนาหน้าเดี๋ยวว่าติดเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าอันลูกเลยครับ ตัวนี้หน่อย
อืม
หกหมื่นสองตัว
ลูกค้าก็ยังเลือกซื้อเลือกหาคือเก่านะคะ ไปเบิ่งกัน ไปเรื่อยๆ <laughs> ฝนตก พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ยฝนตกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับฝนตก
<laughs> เปิดอยู่เท่าใดล่ะคะนี่
เปิดหาสิบเก้าครับ
เปิดห้าสิบเก้า
ครับผมชอบหาเดือน
ท้องห้าเดือนท้องพ่อหยังเนาะพ่อ คะ
โคบโตครับโคบโต
โคมโตท้องห้าเดือนอืม
ครับบามัน ยังไง
อันนี้งัวหยังเนาะพ่อนี่เขาเขาเอิ้นพันธุ์หยัง
ว่าหัวโล้นเลย
งัวหัวโล้นพันธุ์หก ไอ เค หกแปดบ่
ว่าครับว่ามันบ้านเขาธรรมดา
โอ้บ้านๆแต่ว่ามันหัวนี่บ่ได้เฮ็ดเขาแม่นบ่
บ่ล่ะครับธรรมชาติ
โอ้ธรรมชาติ อืม นมกับซีอยู่เนาะค่ะ หาสิบเก้าต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองอะไรนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ครับคาราคาร่าได้อยู่
ค่ารถคาราได้อยู่
ครับผม
อืมส่งฟรีบ่พ่อ
ส่งฟรีครับผมว่าไก่
อืมงัวสูงเท่าใดนี่
สูงร้อยสี่สิบสาม
สูงร้อยสี่สิบสามพ่อฝากเบอร์โทรแน่ค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดหกครับ
เจ็ดห้าเจ็ดหก
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะพ่อ
ครับ
เป็นยังไงคะมื้อนี้ลูกค้ายัง
โอ้ หนาวครับ
เนาะตกตั้งมื้อคืนบ่นี่
เงียบพร้อม นะ
ฝนตกตั้งมื้อคืนบ่
แม่นครับว่างก่อนที่แจ้งนี่ครับ
ตกวังขอนสิแจ้งแม่นอยู่หนูว่าอยู่
ครับ
ลูกค้าก็เงียบ
ครับ
<laughs> พ่อกันหนาวได้เดี๋ยวนี้ แต่เราก็อดทนสูงมากเลย <laughs> ยังไม่
เจ้าก็อยากไปของกล้อง เพราะน้ำ
อ่าค่ะเข้าได้ค่ะเข้าได้ว่าต้องรีดอก
ดีเนี่ย
<laughs>
มันมักง่วงมันมาพูดไทยอยู่ ตัวไหนก่อนละนี่ ห้าสิบเก้า ต้องว่า อ่ะต้องว่า ท้องหาเดือนครับ
ห้าสิบเก้าก็งามอยู่เด้
บ่มีเงินก็อยากได้ของเพิ่นนะครับ ยอดห้าพันหนึ่งขายบ่
งัวก็ยังงัวหลายค่ะงัวก็งัวกับว่าโอ้งัวบางตาซะ แม่นี่คืองามแท้ อยากจะทำให้เขาพ่อ หนีฝน <laughs> พ่อค่ะหนีงัวหนีฝนไปแล้ว คือเห็นงัวนะคะแต่ว่าสามารถที่จะถามราคาได้เพราะว่าค่ะมันไปหลบฝน อืม เดี๋ยวเด้อ นี่แหละค่ะบรรยากาศ ฝนกระตก พ่อค้ากะอ่าผูกงัวไว้แล้วก็หนีฝนนะคะ <laughs> พากันไปหลบอยู่ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ อืม งัวก็ <laughs> แม่ของแม่แม่ใดเนาะค่ะ
บ่ได้มาซื้อจ้ามาซื้อ
แม่มาซื้อบ่ได้จักโตไป
ได้ตัวเดียวจ้า
บ่ได้จักได้ได้ได้โตแบบใดแล้วแม่
ได้งัวแม่แยกลูกจ้า
จ้ะแม่ซื้อไปขายหรือซื้อไปเลี้ยงจ้ะ
ขายจ้า
อ๋อ แม่แนะนำหนูเนี่ยว่าเฮามาซื้อไปขายเพื่อหาคันเฮาจากใดกำไรนี่เฮาจะต้องซื้องัวลักษณะใด
ตามผู้แม่
ตัวตัวใหญ่ๆราคาถูกๆบ่แม่
เอาไงไว้แล้ว
เอาใหญ่ไว้ก่อนแม่นบ่แล้วก็ไปคุ้นขายบ่แม่
เอาไปลงตลาดนี่ล่ะ
โอ้เอาไปลงตลาดต่อเลยบ่ได้คุ้นแม่นบ่แม่อ๋อขอบคุณค่ะแม่ อืมหนุ่มหน่อย พ่อสวัสดีค่ะ โอ้ยฝนตกเนาะพ่อเนาะ พ่อไปงัวพ่อนี่บ่
นี่กับแม่ยืนอยู่พุ่น
โอ้แม่นี่เท่าไรนี่พ่อ
แม่นี่อยากได้เงียบเก้าต่อไปต่อมาจะขายเท่าไหร่หรอก
ต่อไปต่อมาอ๋อจังสิขายเท่าใดเขาเอิ้นงัวหยังนี่พ่อ
เขาเป็นว่าไทย
งัวไทยธรรมดา
ไทยโบราณเท่านั้น
อ๋องัวแม่สาวคืองัวจังใดนี่พ่อ
ว่าแม่สาวก็มัน
งัวแม่สาวมาได้จักเดือนแล้วพ่อ
มันหาเดือน
อ๋อมาได้หาเดือนท้องพ่อหยัง
ฮะ
ท้องพ่อหยัง
โอ้ยซื้องูละบาทเนาะ
โอ้เซิงงัวบาทซื้อๆเนาะพ่อเนาะแล้วอีกแม่หนึ่งของพ่อเด้
มันแม่เย่
โอ้
แม่เย่อย่างนี้
โอ้โทษโทษต้นกันละบัดแม่ใหญ่ๆนั่นบ่ค่ะผูกเชือกไว้อยู่นั่น
เออน้ำมันไงเลย
โอ้มันพ่อเปิดเท่าใดนั่นแม่นั่น
สี่สิบหก
สี่สิบหก
ตัวท้องได้พ่อ
โอ้แม่ม่านหรือแม่อัน
แม่มันตัวท้องได้พ่อ
แม่ม่านท้องจักเดือนแล้วพ่อ
ท้องเจ็ดเดือนเลย
ท้องพ่อหยังโอ้ยพ่อพ่อมันคลองแล้วนั่น
นี่เลยมีมันมีใบเสียงอยู่
อ๋อพ่อโอ้ใบกับสิโชว์บ่ได้เนาะ
เออเขาว่า
<laughs> มันเปียกฝนพร้อมอันพ่ออันอันมีใบมีหลอดให้แม่นบ่
เออ
ท้องหาเดือนคุณพ่อมันของข้อเหรอ
ให้ให้ให้ ให้ให้มันมันมันหมุนให้ให้ตัวท้องซ้ำ
อืมตัวทองให้พร้อมประกันทุกอย่างเนาะพ่อเนาะสูงว่าสูงนี่ร้อยห้าสิบห้าสิบห้าขึ้นแม่นบ่พ่องัวตัวนั้น
จับเนี่ยผมว่า
อืมขอบคุณ ขอบคุณนะคะพ่ออืมมื้อนี้ก็คือเราเห็นงัวแต่เราอาจสิบ่ได้ถามราคานะคะ เพราะว่าพ่อค้าเพิ่นก็นายฮ้อยเพิ่นก็ไปหลบฝนอยู่ส่วนหลายแล้ว เพิ่นก็บ่ค่อยได้อ้อยมาถามนายฮ้อยผู้นี้ก่อนอืมนายฮ้อยก็มีแต่เปียกฝนนายฮ้อยก็หนีฝนหลบฝนเนาะจ้ะเพราะฝนมันตก แม่ห้อยก็สิอยู่ห่มไผห่มมัน ฝนมันตกนะ
ครับครับ ตัวนี้ว่าที่ ว่าคุณลูกลูกกับแม่ลูกแม่ลูกเขาว่าที่สองครับ
อืมเพิ่นเปิดไว้สี่สิบสองค่ะ
ผมไปเลี้ยงซอยนะครับเนี่ย ก็เสื่องได้เดือนนึงเลยแม่นี่ เสื่องเลยครับ เสื่องเอง เสื่องโตครับเสื่องโต พอพันโมส่วนละพันหาตัวละพัน มันต่อคุยกันได้ครับ ที่ต้องสอบ
อืมของงัว งามค่ะค่ะแม่นี่
ประมาณสามเดือน ประมาณสามเดือนแล้ว
โอ้ชำนาญอีหลี
เออ
ของงัว
แม่ลูก แม่ลูกผมเมียนนี่ แม่มันขายเนี่ยหามัน
พ่อสวัสดีค่ะ พ่อเปิดอยู่เท่าไหร่เนาะงัวใส่งัวพ่อ นี่บ่ เปิดอยู่เท่าไหร่คะพ่อ
แม่ลูกเปิดอยู่สี่สิบสองครับ
เปิดอยู่สี่สิบสอง แม่ลูกผูเนาะค่ะ
แม่บวชลูกแดง
แม่โบดลูกแดง ประกันตำหนิเนาะพ่อ
ครับ
สิบสองต่อรองได้บ่
แม่ลูกขางสุดครับ
แม่แม่ดูคางสุด อืม
ขายตามสภาพ
ขายตามสภาพ อื
ก็ได้ คุยกันได้แล้วครับ
ต่อใดคุยกันใดงัวสูงอยู่ร้อยห้าสิบขึ้นเนาะค่ะ แม่นี่เด็กค่ะกับของพอกันบ่ ราคาเดียวกันบ่คะ
อันนี้ราคาสี่สอง
สี่สิบสามต่อรองใด
ต่อรองได้ครับ เอาไปเดือนหนึ่งแล้ว
ทับใดเดือนหนึ่งแล้วเนาะค่ะ
ตัว เขาก็พันอยู่บ้าน
ค่ะ ฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สามเก้าสี่สาม
สามเก้าสี่สาม
มาจากเกษตรครับ
งัวมาจากเกษตรวิสัยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยหนูลืมถามว่าอายุจักปีแล้วนี่
ตัวนี้สามปีครับ
ตัวนี้เด็ก
แม่นี่สามปีแม่นี่สี่ปีนี่
อืมแม่สี่ปีนี่มีลูกลูกแรกมันบ่ค่ะ อันนี้อันสมจักเทียไปนี่
อันนี้
สมครั้งแรก
หนึ่งแล้วครับ
อ๋อสมครั้งแรกมันว่าเคยบ่เคยมีลูก
แม่พ่อเคยมีลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะมันมาเด้อค่ะมื้อนี้เงียบครับบ่ค่ะ
เงียบครับ
ฝนตกฝนมาตั้งเมื่อคืนคุณบ่
ถ้าว่างขอนแก่นเลยครับ
อ๋อ
ปีสาม
ฝนตกกับมาคือเก่า
มาแห้งปานนี้ตอนตอนตอนหลังออกมา
<laughs> ตอน
แห้งอยู่ในสนาม
มาแห้งอยู่ในสนาม ขอบคุณนะคะ ของ
สีแดง สีแดงแล้วมันสีขาวไหม
ต้นแมวก็ได้
พ่อเปิดอยู่เท่าใดก็พ่อ ไปงัวพ่อ
นี่
นี่เปิดอยู่เท่าใดค่ะงัวผูดงัวผูดงัวแม่งัวแม่ตัวนี้
ตัวนั้นเพื่ออะไรเขาพัน
คะ
โง่ผู
อ๋อ
โง่แม่
อืม
เอาพอคิดเนาะ
<laughs> ค่ะ
ตัวนั้นเปิดไว้เก้าพันตัวนี้เปิดไว้สี่พันห้านี่
เอ้า ตัวนั้นน่ะเก้าพัน
ตัวนั้นสองเก้า
โอ้สองเก้าพันอันนี้สอง
เก้าพัน
สองพัน
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
เจ้าบาทเจ้าบาท
สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้างวดจากเดือนแล้วพ่อ
เมื่อไหร่ปีตัวแล้ว
งวดได้ปีกว่า อันอันนี้ก็ อายุซ้ำกันบอกคะ
ทำกันล่ะ
อืม อืมต่อรองได้เนาะพ่อ
ก็ลองได้
พ่อมีเบอร์โทรบ่
แต่ว่าพอไม่เบอร์โทรผมบ่เคยได้ใส่ใส่บ่เป็น
พ่อพ่อ โอ้
ใส่
อืมขอบคุณค่ะพ่อ
เออ
อืมเป็นจั่งใดคะพ่อพ่อเอามาหลายบ่มื้อนี้
โอ้มาซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นเดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อพ่อกำลังสิซื้อบ่นี่
เออซื้อไว้ซื้อไว้เดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ซื้อมาซื้อมาแล้วก็มาผูกไว้เดี๋ยวนี้
มาผูกไว้คันนี้กูซื้อต่อก็สิขายให้อุ้ยมีซื้อต่อก็สิเมื่อบ้านเออซื้อ
โอ้คันบ่มีก็สิเอาเมียบ้านอืม
ซื้อต่อไว้
ปกติก็คือมาหามาซื้องัวในสนามแล้วก็เอาไปเลี้ยงขายบ่พ่อ
เออมาจับงัวขายในสนามว่าง่ายๆเนาะว่ามาจับงัวขายนะ
อ๋อพ่อไปทับงัวขายบ่
อืมจับงัวขาย
อ๋อเป็นจั่งใดพ่อพ่อเริ่มเฮ็ดอ่ามาโดนไป
เฮ็ดมาโดนแล้ว
อ๋อ
ท่านมาได้ขายอยู่นี่ก็เอาไปบ้านไปขายตลาดอื่นอีก
โอ้ไปขายตลาดอื่น
อืม
จับงัวขายเขาเอิ้นแม่นบ่
เออเขาเป็นของงัวขาย
อ๋อ
คือว่าบ่ได้เอามาแต่บ้านมาแต่มามาจับนี่ขายนี่
จับนี่ขายนี่คันบ่ได้ขายเราก็ขนเมียบ้านแล้วก็ไปขายตลาดอื่นไปเรื่อยๆจั่งซี้บ่พ่อ
คน ไปขายไปเรื่อยๆ
อ๋อพ่ออั่นบอกกันแนะนำหนูแหน่อั่นคันเราสมมุติเราสิเลือกงัวนี่เราสิเลือกจั่งใดแหน่
งัวน่ะ
แม่น
ที่เลือกแบบหนังหนา
หนังหนา
คอขาคอแขนใหญ่
คอขาคอแขนใหญ่
หน้าตาสวย
หน้าตาสวยคำว่าหน้าตาสวยมันเป็นจั่งใดพ่อ
อืม คือว่าหน้าอย่าให้มันเบียนให้มันเป็นหน้าโหนก
หน้าอย่าแบนให้มันเป็นหน้าโหนกๆ
ๆเออแล้วก็บ้งหัวใหญ่ๆปากใหญ่ๆเออแล้วก็บ่บ่มีดูข้างสุดบ่มีดูข้างหลอด
อ๋อ เหตุผลที่เลือก มัน อืมบ่มีดูกข้างสุดบ่มีดูกข้างหลอด
เออนั่นล่ะ
อืม
เกี่ยวกับนั่นล่ะ
อ๋อที่ที่เหตุผลที่เราเลือกอันหน้าหน้าโหนกๆคือหยังเนาะพ่อ
คือว่ามันมันถูกตำรา
มันเป็น
มันขายง่าย
อ๋อ
ขนาดแบนๆนั่นสิเป็นงัวไทย
อ๋อ
มันขายง่ายแล้วก็เอาสีนำ
สีสีเดี๋ยวนี้ตลาดต้องการสีหยังพ่อ
อันเรื่องตลาดนี่เขาก็ต้องการสีแดงล่ะมากกว่าหมู่หลายกว่าหมู่เออถ้าสีขาวสีดำมันก็ราคามันก็ถอยลงมาอีก
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืมมันขายได้กับสีนำ
อืมคันเราสิเลือกงัวเราก็ต้องเบิ่งตลาดนำเนาะพ่อเนาะ
ต้องมันตลาดเนาะ
อืมค่ะเบิ่งว่าตลาดต้องการอิหยังต้องเดี๋ยวนี้คือตลาดต้องการงัวแดง
อืม
ก็คือเอา
อยู่เขาซื้อเลี้ยงซื้อหยังเขาก็ต้องการงัวแดง
ค่ะ
อืมเอาแดงไว้ก่อน
ค่ะเอาแดงไว้ก่อนแล้วก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ล่ะเนาะค่ะ
อืม
สมมุติว่าสิเอาไปเป็นแม่พันธุ์ในคอกเราเราสิเลือกจั่งใดล่ะพ่อ
เลือกว่าบ่มีขาตกบ่มีขาเตือนบ่มีคือว่าล่ะบุกสุดบุกคางบ่มีให้สุดให้หลอด
อืม
หน้าตาดี
หน้าตาดีจำเป็นต้องเป็นงัวพันธุ์บ่พ่อ
ต้องเป็นงัวพันธุ์เออ
อืม
ถ้างัวขาวงัวดำมันก็ราคามันก็ถอยลงมาจากงัวแดง
ค่ะ
อืม
อืมมื้อนี้ตลาดก็เงียบเงียบจักหน่อยเนาะค่ะเพราะฝนมันตกเนาะพ่อเนาะ
แม่มันฝนมันตกผู้ออกมาซื้องัวก็บ่หลายมื้อนี้
ค่ะ
ผู้มาก็บ่หลายเขาก็ย้านฝนตกนี่
อืมค่ะ
งัวก็อยากขายยากอยู่ดอกมื้อนี้
งัวขายยากกันบ่พ่อ
ขายยากขายยากอืมมันฝนตก
มันก็ฝนตกเนาะ
อืม
ส่วนหลายรถเพิ่นก็เอาออก
พอดีช่วงงานกฐินงานหยังคนก็บ่ค่อยออกมานำ
กันหมดแล้ว อ๋อ งานกฐินนำคนก็บ่ค่อยออกมานำเนาะ เดี๋ยวขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ ขอบคุณนะคะ อันงูนมบ่
บ่โดนดอกซุมื้อก็สิเมื่อแล้วล่ะต่างคนต่างสิเมื่อแล้วหั่นตั่วตอนนี้มันคนซื้อ
ค่ะ